ความรักมั่นคง ของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณ หลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมั่นคง ของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณ หลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความ เที่ยงตรง ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความ เที่ยงตรง พระองค์ทรงความ เที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความ เที่ยงตรง Very good นะ Very good ยังไง อย่างนี้ Very good.